โอ้โหหวานได้อีกอ่ะไม่เคยผิดหวังนะคู่นี้บอกเลยผมก็ติดตามช่องคุณนะแต่แพตตี้เนี่ย
หรอครับ หรอครับคลิปล่าสุดเป็นอะไรครับคลิปล่าสุด
เจ็ดแสน เจ็ด ให้ผมบอกไหมล่ะคุณเตรียมตัวอะไรบางอย่าง
ออกเลย อ๋อ โอเค
คุณเตรียมตัวอะไรบางอย่าง
อ่ะงั้นรู้แล้วว่าตัวจริงตัวจริงตัวจริง
นี่คือและนี่คือเรื่องที่พวกเขามาเนี่ยนะครับผมเชื่ออย่างนั้น นี่
เริ่มแรกยังไง
ใส่กล่องหนู
ยังไงฮะ นี่
ใส่กล่อง
นี่เหรอคะ
อันนี้เดี๋ยว กล่องนี้เลยเป็น box set นะฮะเป็น
ใช่ครับ
box set แบบนี้เป็นสีชมพูปกติแพตตี้ชอบสีอะไรครับ
สีชมพูค่ะ
สีชมพูเนาะอ่านี่ตีมาเพื่อให้น้องแพตตี้นะ
หวาน
อ่านี่
สีชมพูอ่ะ
อันนี้กล่องนี้เป็นของโครงการหลวงเลยนะ
ใช่ครับผมเช่นเดียวกันนะกับดอกไม้ที่น้องแดนบอกเมื่อสักครู่นี้กุหลาบพันโกลเนี่ยอันนี้ก็คือมาจากโครงการหลวงเหมือนกัน
ครับ ครับผม
นะครับคือเรามีการวิจัยนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็เริ่มขยายผลเนี่ยออกสู่งานส่งเสริมเกษตรกรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คือเป็นดอกกุหลาบพันโกลได้จริงๆมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์
อ่าฮอลแลนด์
อ่าแต่ตอนนี้โครงการหลวงมีการวิจัยเรียบร้อยแล้ว นะครับ หอมไหมหอมไหม
ดอก แต่ดอกก็ใหญ่มากนะคะแล้วสีแบบสีน่ารักมากค่ะไม่เคยเห็นสีแบบนี้เลยอ่ะ
ใช่ สีสวยมาก สีสวยมากสีสวยมากบอกเลยจริงๆอ่ะ
ค่ะ
ทำไงต่อ
<laughs> พี่เข้าใจแล้วว่านี่คือครั้งแรกของแดนจริงๆ <laughs> นี่
อ๋อ
อ่ะอย่างนี้
อ่ากำลังเรียนรู้อยู่ว่าทำ
เรียนรู้เรียนรู้เรียนรู้
อันนี้ครับเริ่มจากการวัดก่อน
ครับ
วัดให้ว่าเราจะใส่ประมาณนี้อะไรที่มันเกินมาเราตัดทิ้ง
อืม อ่า
ครับผม
นี่
ใครจัดนะเนี่ยครับผมผม อ่าเนี่ยเราได้แล้ว
ตัดออกครับ
แล้วเราก็เอาอันนี้ใส่เข้าไป
ได้เลยครับ
ปึ๊บอธิบาย
นี่
นี่ครับเราก็เอาเอากระปุกกระปุก เขาเรียกหลอดต่อน้ำ
อ่า
นะครับส่วนคนที่ไม่รู้เรียกหลอดต่อน้ำนะฮะนี้
มันจะได้หล่อเลี้ยงไงอ่าได้มีน้ำแบบหล่อเลี้ยงดอกกุหลาบเดี๋ยวยังไงฮะ
ใช่ครับ ถูกไหม
แดนครับถูกไหม
โอเคครับ
คุณตกใจเล็กน้อย
แล้วก็ต้อง
เราก็รับให้แน่นเดี๋ยวน้ำมันกระชอกแบบเมื่อกี้
อ๋อเห็นไหมแหมมีเทคนิคนะเขาใส่ใจทุกขั้นตอนทุกรายละเอียดตรงนี้
ใครไม่เป็นก็คือเรียนรู้ตามพี่แดนไปได้เลย
ไปพร้อมๆกันได้เลยไปพร้อมๆกันได้เลย
ไปพร้อมๆกันว่าขั้นตอนทำยังไงบ้าง
ครับผม นี่
อ่าเราจะทำแบบนี้เหมือนเดิมทั้งหมดสามดอก
สามดอกด้วยกัน
เรียงกัน
ครับ
นะครับ
นี่
เดี๋ยววัดก่อนอันนี้
อ่ะลองดูลองดูนี่อันนี้ก็เดี๋ยวลองดูผลงานของพี่แดนก่อนก็ได้
ได้แล้วดอกที่สามเมื่อกี้ smooth มาก
โอ้โห นี่นี่สามารถมาหาซื้อได้ที่งานของเราในครั้งนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จับแบบเป็นเซ็ต
ค่ะ
box แบบนี้โอ้ยแล้วปกติวาเลนไทน์นี่พี่แดนเนาะ ก็จะแบบดอกไม้นี่มีให้ตลอดนะหรือว่าไม่ค่อยส่วนใหญ่
แล้วแล้วแล้วแต่
แล้วแต่นะแล้วแต่นะอ่าแต่ก็จะ
แล้วแล้วแต่อารมณ์
ให้ความสำคัญในการแบบพาน้องแพตตี้ไปทานข้าวนี่เนาะ
ใช่ส่วนใหญ่ก็จะแบบเน้นทานข้าวด้วยกันใช้เวลาร่วมกันค่ะ
อืม โอ้น่ารักมากคือเป็นอีกคู่หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าทุกคนน่าจะเป็นเหมือนกันนะคือลุ้นมาตลอดอะว่าแบบเมื่อไหร่จะมีข่าวดีเมื่อไหร่จะมีข่าวดีจนในที่สุดเนาะโอ้ยินดีด้วยมากๆนี่
ค่ะ ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
เสียบแน่นๆแต่ต้องเสียบแน่นๆสิคะ
เออ ครับเฮ้ย มาถึงนี่ไงเสียบลงไปในเจ้าหลอดนะสักครู่เขาเรียกว่าอะไรนะฮะพี่แดงเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ท่อต่อนะ <laughs> นึกว่าเรียนปุ๊บลืมปั๊บยังนะยังนะ
หลอดหลอดหลอดตอน
อ๋อรอต่อนะรอต่อนะ อ่ะจะแซมตรงไหนดีฮะพี่แดนฮะแซมตรงไหนดี นี่เคลียร์ได้เลย ตรงไหนดีปึ๊บปึ๊บ
ไว้ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
โอ้โหนี่
แล้วก็ปิดกล่องเลย
ยังยังเสร็จแล้วเหรอ จริงเหรออ๋อเสร็จแล้วนะสวยงามมากนี่เลยโดยใช้นะครับดอกกุหลาบพันโกลนะครับจากโครงการหลวงครับนี่
แล้ว
เอามอบตรงนี้เลยเหรอคะ
สวยงามมากอ่ะเก็บภาพหน่อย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  ย่าถือไม้ให้นะย่าถือไม้ให้นะฮะนี่ ว้าวสวยงามมาก ระหว่างดอกไม้กับน้องแพตตี้ใครสวยกว่ากันฮะ นั่นแน่ แพตตี้นะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งเป็นผลไม้จากโครงการหลวงนะครับบอกเลยครับว่าอันนี้คือดีมากเป็นแบบ
โอเค
superfood แล้วก็สะอาดปลอดภัยคือปลูกแบบไม่ใส่สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่ ใส่ใจเนาะดูสิ <laughs> โอ้โห แล้วตอนเขาแบบสวมเข้ามาเนี่ยละมุนละม่อมมากนะครับทนุถนอมสุดๆเดี๋ยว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 อันนี้ก็แกล้งน้องนะนี่ก็แกล้งน้องนะเออ
งั้นไป
เอาเลยดูเลย
นี่แล้วอันนี้คือเป็น
สลัดเบบีค่ะ
อ่า baby carrot นะครับ baby carrot นะฮะ
อันนี้นี่ออนชอบก็คือน้องสุนัขที่บ้าน
อ๋อเหรอ
ครับเขาพูดเพื่ออะไรไม่รู้ผมไม่เข้าใจ ครับผม
เขาก็นึกถึงไงเขาก็นึกถึง
อ๋อ ไปจะดีครับกำลังจะป้อนให้ผม
เออ อะไรที่เป็นความสุขของคุณทั้งคู่เขาก็นึกถึงตลอดเลยนะ
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับผมอันนี้อะไรนะ
นี่สตรอเบอรี่ค่ะ
ครับผม
อ่าพี่ไม่น่าถาม
ซึ่งเป็นสตรอเบอรี่พันแปดสิบนะฮะของโครงการหลวงอ่า
พิเศษยังไงครับ
มันก็จะมีความแบบหวานเปรี้ยวนะครับแล้วก็ประโยชน์เยอะวิตามินซีสูง
อ๋อ อ่า
นี่นะครับแล้วก็สะอาดปลอดภัยด้วย
โอเคโอเค
นะครับ พี่แดงก็ชอบไหมสตรอเบอรี่ก็ชอบไหมครับ
โอ้โห ถ้าหนูใส่ขนาดนี้หนูเทหมดไปเลยดีกว่า
เราก็แซวน้องเก่งนะเราอ่ะ อ่ะต่อมาต่อมา ตอนนี้คือเคปกูสเบอร์รี่ฮะ
อุ้ย
ที่แบบ เนี่ยมันจะมีจะมีจะมีแบบนั้นเปลือกมันจะแบบห่อหุ้มไหมฮะ
เปรี้ยว
อันนี้เลยใช่
ไม่เคยใช่ไหมฮะ ต้องลองต้องลองมันจะเปรี้ยวๆนิดนึง
งั้นหนูลองชิมเลยได้ไหม
ได้นะได้นะลองได้เลยลองได้เลยโอ้ชิ้นใหญ่ด้วยนะ เป็นไงบ้าง
ๆมันเปรี้ยว
เปรี้ยว
ครับไม่แต่วิตามินซีมันสูงมากนะตัวเนี้ยอันนี้เป็นผลไม้ที่แบบวิตามินซีสูงมาก
ก็บอกแล้วว่ามันเปรี้ยว ครับผม
แล้วหาทานได้เฉพาะตามฤดูกาลใช่ไหมอันพี่แดนชอบ
ผมชอบผมชอบเป็นเนี้ย
นั่นจริงนะ
เดี๋ยวก็ได้ชิม
นี่นะฮะ
ครับ
อ่ะถัดมาครับ
มะเขือเทศครับผมบอกให้เลย
อันนี้จะเป็นมะโอ้โห
ครับ
คุณเก่งมากอ่ะ
ครับมะเขือเทศครับรู้ก็รู้ครับเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าผมไม่น่าถามเรื่องสตรอเบอรี่ไปทิ้งนะ
ใช่ฮะ ครับผม
ครับ
อันนี้เป็นมะเขือเทศเชอรี่
ไข่
ครับและนี่คือ
ไข่ไก่
ไข่ไก่
ครับ
นี่ไงเป็นไข่ไก่อินทรีย์
อันนี้น้องเขาก็หยิบมานะฮะเขาเลือกเป็น
ครับผมทราบไหมทราบไหมนี่คืออะไรฮะ
ผักกาด
อันนี้ผักกาดหอมห่ออันไม่ใช่คุณ
ไม่ใช่
อันนี้จะเป็นผักคอสครับ
นั่นไงยากยากไปสำหรับผม
อ่านี่ผักคอสนะฮะ อันนี้ก็ได้นะนี่ผักเคลอันนี้ผักเคล นะฮะ นี่
ผักอะไรนะ
แล้วก็ผักเคลผักเคลเคลครับใช่ฮะ <laughs> มันมีครับแดน
เราเคยกินไหม เคยกินเหรอ
แล้วก็โอ๊กลิปแดงก็ได้นะโอ๊กลิปแดงใส่หรือยังฮะอันนี้ก็ได้นะอันนี้ก็ได้นี่สดหมดเลยนะทั้งหมดเนี่ยเป็นผักแบบออร์แกนิก
น่ากินหมดเลยนะ
ทั้งหมด ใช่อ่ะสรุปน้องแพตตี้เลือกเป็นน้ำอะไรฮะน้ำสลัดใส่เปรี้ยว
น้ำใส่เปรี้ยวนะครับ
ได้เลย
อ่า ไม่ไม่ไม่สนนะเอาแค่นี้เอ้ยเอางาญี่ปุ่นดี
ได้ไหมเออผสมได้นะ
ผมได้นิดนึงได้นิดนึง
มัน mix ได้ mix ได้
ประมาณไม่เกินสอง
เออ
เออ
นี่เป็นน้ำสลัดญี่ปุ่น
เป็น น้ำงาญี่ปุ่น
อ่างานญี่ปุ่น
อ่าดีพอ
นี่ครับผม
ครับคลุกเลย
เอาละเอาละ มาปึ๊บ ปกติน้องแพตตี้นี่เขาทำอาหารจริงป่ะ
ทำอาหารบ่อยครับ ใช่ตอนนี้คือผมอ่ะก็อยู่ที่คอนโดใช่ป่ะ
อ่าฮะ
ก็จะแวะเวียนมาเอา กับข้าวจากเขา
ทำเองเลย
ใช่
โอ้
คือต้องบอกก่อนบ้านยังไม่เสร็จ
ครับ
ยังไม่ได้มีโอกาสได้แบบ อยู่ด้วยกันอย่างเป็นกิจลักษณะมามาไปไปนิดนึงก่อน
อืม ครับ
ตอนนี้นะฮะ
โอ้แต่ว่าน้องแพตตี้นี่คือปกติก็ทำอาหาร
แต่ผมก็ทำแล้วก็จะเรียกว่าพี่แดน วันนี้มีอันนี้อันนี้นี้
เฮ้ย
ก็ขับมา
ซึ่งแบบคุณรอเลยใช่ไหมรอเลย
อยากกินฟรีอร่อยด้วยอร่อยด้วยแต่น้องก็ทำอาหารอร่อยนะ
อ๋อเหรอปกติทำแบบเป็นเมนูเนี่ยอาหารไทย
เป็นเมนูอาหารอาหารไทยอาหารไทยก็มีนะ
อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นพวกแบบ น้ำของสปาเกตตี้อะไรพวกนี้
อ๋อ เดี๋ยวยังไงฮะน้ำน้ำของสปาเกตตี้ซอส
คือพี่เรียกชื่อไม่ถูกอ่ะ มันเรียกอะไรอ่ะ
ซอสนะ
โบโลเนส
อะไรนะอะไรนะ
โบโลเนส
บูโลเนส
เหมือนเหมือนเป็นสปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่ใช่น้ำซอสของสปาเกตตี้
อืม
เป็นเมนูสปาเกตตี้
มันคือเป็นเมนูสปาเกตตี้อย่างหนึ่ง
จริงๆมันเมนูมันชื่อโบโลเนส
อ่าฮะครับผม
เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ <laughs> เรามาโฟกัสที่สลัดกันดีกว่า
มาเรามาดูสลัดดีกว่า
อ่า
อันนี้คลุกเสร็จเรียบร้อย
ครับ
นะครับโอเคเสร็จไหมเสร็จไหม
โชว์นะโชว์
เสร็จไหมอ่ะและนี่ครับคือสลัดผลไม้รวมแห่งความรักจากแพตตี้ เย้
อ๋อมีชื่อด้วย
มีชื่อไงเขาเตรียมมาเลย
ผลไม้รวมแห่งความรัก
ครับผม
โอ้โห
แล้วก็ใส่ใจสุดๆนี่
ใส่ใจสุดๆด้วย
โอ้โหซึ่งเป็นวัตถุดิบทั้งหมดนะฮะจากโครงการหลวงนะครับอย่างที่บอกกันไปเก๋ๆสำหรับคนรักสุขภาพ นะฮะ น่าทานมาก แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวพี่แดนต้องชิมด้วยนะพี่แดนต้องชิมด้วยนะบอกเลย <laughs> อร่อยไหมที่สุดอะเนาะ ครับ <laughs> ยังไงอะคุณบอกความรู้สึกสิ
หวาน
อ่า
น้องป้อนไง
นั่นแน่ เนี่ยเราก็ไม่เบาเลยนะ
โอ้ยโหเผ็ดฟันเลยว่ะ
อ่ะเอางี้คุณคุณคุณอยากทานอะไรอร่อยนะ
เฮ้ยดีอร่อยนะอร่อยนะเนี่ย อร่อยครับ
เออพี่ว่าไข่ไก่นะต้องบำรุงนะช่วงนี้ต้องบำรุงนะเออต้องบำรุงพี่แดนก็หน่อยนะ
ลุงทำไมอ่ะ
เอาไม่รู้สิก็ผมไปดูใน channel คุณน่ะ
นี่ของดีอยู่แล้ว
เนี่ยเนี่ยเราเนี่ยโอ้โหราคาคุยหรือเปล่าโอ้โห นี่เป็นไงชอบไหมชอบไหม
อร่อยอร่อย
อร่อยเนาะฝีมือตัวเองเนาะ
ดีดีดี
โอเค นะฮะอ่ะเอาล่ะก็เป็นเมนูที่ทุกคนสามารถ กลับไปทำที่บ้านเองได้ถ้าเรามีวัตถุดิบที่ดีเนาะแดนแพตตี้มันก็จะทำอะไรก็อร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพ
ใช่ครับใช่ครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะ
สำคัญสุดเลย
ครับ คือตอนนี้ถ้าเกิดว่าจะติดตามผลงานเราสองคนก็ให้ดูตามช่องแดนแพทตี้ก็ได้นะครับแล้วก็ช่องทางโซเชียลมีเดียอะไรของเรานะครับของแดน
อืม
วรเวชแล้วก็แพทตี้อ่างแล้วก็เดี๋ยวก็จะได้รู้ปีนี้ก็มีอะไรให้เราติดตามกันเยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูแล้วกันครับ